เขาห้ามมีใครใกล้เขาห้ามนั่นห้ามนี่เสร็จแล้วทำไปทำมาเด็กมาเต็มเลยเจ้าขออนุญาตบอกว่าถ้ามาอย่างเงี้ยทำไงดีโปรดิวเซอร์มาตัวใหญ่มากเห็นก็เห็นการ์ดของเกาหลีใช่ไหมเขาเดินมาเขาก็ไม่พอใจมากเลยว่าทำไมลูกค้าเต็มร้านก็บอกเด็กๆว่าพี่ให้คุณนั่งอยู่ใกล้ชิดศิลปินไม่ต้องทำว่าคุณเป็นติ่งนะคะทำว่าเป็นลูกค้าลูกค้าน่ารักมากนั่งทานแบบเหมือนลูกค้าจริงๆเลย
เออ อืม ค่ะ เงียบๆเลย
เงียบๆเลยไม่มีการกรี๊ดกราดเลย
โอ้น่ารักขอชื่อต้นค่ะใช่
ชื่อช้าง
ชื่อชอบ
อยู่ในวงดง
ดู สวัสดีค่ะก้อยจากช่อง Foodie Girl นะคะวันนี้เรามายืนกันอยู่บนสะพานลอยบนถนนสุขุมวิท 71 ค่ะสำหรับร้านที่เราจะมากินวันนี้นะคะเขาจะอยู่ระหว่างซอยปรีดีพนมยงค์ สิบสี่ถึงสิบหก นะคะช่วงนี้ฝนฟ้าตกฟ้าร้องแบบว่ากระหน่ำเลยอะอากาศเปลี่ยนแปลงเริ่มมีน้ำมูกนิดๆนะคะเราก็เลยอยากจะหาอะไรที่มันร้อนๆกินนะคะแล้วเมนูร้านนี้คือเขาเป็นเมนูธรรมดาแต่มันไม่ธรรมดานะคะเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยนะคะแต่ก่อนจะไปนะคะช่วยกันทำคนละสามอย่างนะคะกดไลค์กดติดตามแล้วก็สั่นกระดิ่งนะคะถ้าใครยังไม่ทำทำเลยค่ะถ้าทำครบหมดแล้วไปด้วยกันเลยค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ในร้านแล้วค่ะรวดเร็วมากเลยยืนอยู่กับเจ้าของร้านแสนสวยด้วยค่ะดูสิน้องชื่ออะไรคะ
เจี๊ยบค่ะ
คุณเจี๊ยบค่ะ
<laughs> น้อง
ต้องเรียกน้องเลย เรารู้สึกว่าเราโดนขโมยซีนแล้วเราก็ดูหมองไปเยอะเลยอะค่ะ
ขอบคุณที่เรียกน้อง
ค่ะคุณเจี๊ยบคะชื่อร้านอะไรคะ
ชื่อร้าน Khao Tom Kra Dook Moo สงสัยไหมคะเพราะหลายคนมาถึงอ่ะบางคนเขาทานเขาไม่ทานข้าวต้มเครื่อง
ค่ะ เออ
แต่พอมาถึงปุ๊บมีกับข้าวแนะนำเยอะแยะเลยอ่ะอ้าวทำไมใช่ชื่อร้านกระดูกหมูก็มีที่มาที่ไปค่ะใช่
ค่ะ เออ อ๋อคนก็เข้าใจว่าจะมีแค่กระดูกหมูจริงๆมีเยอะค่ะค่ะ
ใช่มีแต่ข้าวต้มแล้วกระดูกหมูใช่จริงๆมีข้าวต้มเครื่องหลายอย่างแล้วก็มีกับข้าวด้วยใช่ค่ะ
ค่ะ อ๋อ
จริงๆอ่ะที่ที่ใช้ชื่อร้านข้าวต้มกระดูกหมูเพราะว่าเราตั้งแต่ต้นนะเราเข็นรถขายข้าวต้มมาแล้วข้าวต้มกระดูกหมูอย่างเดียว
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
วันหนึ่งเราใช้กว่าร้อยโล
ใครเข็นคุณเจี๊ยบ
ป้าเข็นคันหนึ่งเป็นรถข้าวต้มใช่สมัยก่อนป้าขับแท็กซี่เสร็จแล้วเขาก็เหมือนกับว่าลูกค้าก็จะถามว่าแถวไหนมีอะไรอร่อยๆให้ป้าขับพาไปกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ป๊าป๊าหมาม้า เออ เออ ค่ะ
ป้าบอกเออจากประสบการณ์มีคนถามหาของกินแล้วคนส่วนใหญ่ชอบกินข้าวต้ม
เออ เออ
ป้าบอกว่าแบบนี้เส้นสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดไม่มีเลยทำไมแล้วมามาขายข้าวต้มดีกว่าก็เลยคุยกับแม่แม่เออก็ดีเหมือนกันเนอะเพราะว่าชอบค้าขายอยู่แล้ว
อืม ค่ะ ค่ะตอนตอนที่เราเริ่มขายตอนเป็นรถเข็นนะมันชามเท่าไหร่คะคุณเจี๊ยบ
สามบาท เราทำข้าวต้มให้เป็นข้าวต้มไม่ได้ให้เป็นโจ๊กเพราะนั้นถ้าหากว่าคนที่เคยจะมาทานข้าวต้มร้านเจี๊ยบก็มาดูเลยในกระทะเนี่ยมันจะเคี่ยวตลอดเลยตักใหม่เทลงไปเทลงไปทำไมข้าวต้มยังเรียงเม็ดสวย
อืม อืม
และไม่แข็งเหมือนข้าวสวยนะคะแล้วก็ไม่เละเหมือนโจ๊กแต่มันยังข้าวต้มเป็นข้าวต้มน้ำชุ่มๆ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เม็ดข้าวฉ่ำๆอย่างเงี้ยค่ะเพราะนั้นกว่าป้าจะเจอสูตรข้าวแบบนี้ค่ะว่าต้องใช้ข้าวแบบนี้เพื่อต้มออกมาให้ได้ข้าวต้มแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะ
เออ ค่ะ
ก็ทิ้งไปหลายหม้อเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะนั้นพอถึงร้านนี้ปุ๊บก็เลยกลายเป็นว่าขยายจากที่เป็นข้าวต้มอย่างเดียวก็เป็นข้าวต้มห้าสหายแล้วก็มีข้าวต้มทะเลเพิ่มขึ้นกุ้งปลาปลาหมึก
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สำหรับคนที่ไม่ทานหมูอยากทานทะเล
ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีกับข้าวเพิ่มขึ้นก็เลยเป็นอาหารตามสั่งขึ้นมา
ไอไอ ห้าสหายนี่มันเป็นเพื่อนกันมันมีอะไรบ้างคะ
เพื่อนหมูตอนแรกของจะเป็นกระดูกหมูอย่างเดียวใช่ไหมคะแต่ว่าลูกค้ามา
ค่ะ
request ว่าทำไมมันมีแต่กระดูกหมูอย่างเดียวอะบางทีมีเด็กมาอยากทานหมูสับล่ะน้องสาวเจ๊มาค่ะเขาก็จะนั่งคิดเมนูเอ๊ะแบบนี้จะเพิ่มอะไรดีเขาก็บอกว่าจิ๊บจิ๊บอย่างนี้เราทำไอ้นี่กว่าดีไหม
เออ เออ ค่ะ อืม อืม
เพิ่มข้าวต้มหมูกรอบแต่ข้าวต้มพอมาใส่มันๆปุ๊บน้ำมันจะมันๆนึกออกไหมคะ
ค่ะ เออใช่นึกออก
แล้วก็ต้องเอาหมูสามชั้นที่ชั้นหนาชั้นมันไม่หนามากที่มันไม่แทรกเยอะ
ค่ะ ค่ะ
พอเวลาใส่ไปในข้าวต้มแล้วลูกค้าทานที่ร้านน่ะมันจะชุ่มๆ
เออ
มันก็จะแบบยังกรอบๆอยู่แล้วก็ยังมีน้ำข้าวต้มซึมเข้าไปนี่คือข้าวต้มหมูกรอบพอมาที่สองเอ๊ะจะทำกระเพาะหมูตอนที่เขาล้างจากโรงงานมาเราก็ต้องมาต้มมาล้างอีกทีหนึ่งก็ต้องแบบบิดจากข้างในออกมาแล้ว
เออ ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะ เออ
รูดเมือกอะข้างในล้างให้สะอาดหมักพริกไทยอะ เออสามเกลอค่ะหมักเข้าไปในไส้ในในกระเพาะหมูค่ะแล้วต้มกี่ชั่วโมง
อืม สามเกลอค่ะ ค่ะ
มันจะไม่เหนียว
อืม
ไม่เละแต่มันจะกรุบๆส่วนที่สี่ก็จะเป็นหมูบะเต็งอันนี้สูตรของคุณแม่เจ๊ว่าไม่แน่ใจเขาได้สูตรอะไรมาแต่ที่รู้ว่าตอนนี้ได้เป็นสี่แสดออกมาแล้วก็มันในที่ห้าก็คือหมูสับ
ค่ะ สี่ เออ
นวดจนมันเด้งเพราะนั้นเราเลยใช้คำว่าหมูเด้งลูกค้าโทรมาบอกคุณคะไม่อยากทานหมูเด้งเลยเพราะว่ากลัวใส่สารบอก
อ๋อ เออ กลัวใส่สาร
ไม่ได้ใส่สารค่ะแต่เจ๊มันนวดจนมันเด้ง
เออ
เขาไปถ่ายทำอยู่สามร้านเขามาประเทศไทยมาทำถ่ายทำอยู่ที่สามร้านและสองร้านแรกเนี่ยโปรดิวเซอร์บอกไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ติ่งเข้าร้านเลยจะให้ศิลปินท่านนี้คุยกับเจ้าของร้านของที่มาที่ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเสร็จแล้วทำไปทำมาปุ๊บเด็กมาเต็มเลยเจ้าขออนุญาตบอกว่าถ้ามาอย่างเงี้ยทำไงดีโปรดิวเซอร์มาตัวใหญ่มากเขาเดินมาเขาก็ไม่พอใจมากเลยว่าทำไมลูกค้าเต็มร้านซึ่งแต่ละร้านน่ะต้องแบบยอมยอมยอมข้อเสนอเขาใช่ไหมคะว่าห้ามมีลูกค้านะห้ามอย่างนั้นห้ามนี้ต้องสองต่อสองเจ๊ก็บอกเด็กๆว่าพี่ให้คุณนั่งในสองสามร้านนั้นเขาไม่ให้คุณนั่งแต่พี่ให้คุณนั่งอยู่ใกล้ชิดศิลปิน
อืม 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 ค่ะ
ไม่ต้องทำว่าคุณเป็นติ่งนะคะทำว่าเป็นลูกค้าลูกค้าน่ารักมากนั่งทานแบบเหมือนลูกค้าจริงๆเลย
เงียบๆเลย
เงียบๆเลยไม่มีการกรี๊ดกราดเลย
อ๋อน่ารักค่ะ
ขนาดตอนเดินออกซึ่งถ่ายทำเสร็จเขากรี๊ดได้เขายังไม่ทำเลยเพราะจะขอ
ค่ะ ค่ะ ขอชื่อต้นค่ะ
ชื่อช้าง
อะไรนะ ชื่อชอน
อยู่ในวงดง
ดู มาแล้วค่ะทุกคน จานนี้เลยโอ้โหจานที่เราถวิลหาดูดิของเราอ่ะเราสั่งท็อปปิ้งเพิ่มก็คือจะเป็นท็อปปิ้งไข่แดงแบบนี้นะดูแล้วที่เหลือก็จะเป็นห้าสหายแต่เดี๋ยวมีสหายอะไรบ้างนะเดี๋ยวเรามาบอกแต่ไม่มีสหายผู้กองนะคะ <laughs> ไม่รู้จะเริ่มจากอันไหนก่อนนะคือแบบเราเราล้อริมดีกว่าริมฝั่งน้ำริมฝั่งน้ำ นี่อันนี้หมูเด้งหมูเด้ง อืม มันติดน้ำซุปมาด้วยนะ โอ้โห ร้อนๆน้ำซุปแบบน้ำซุปแบบรสธรรมชาติเลยอะค่ะ ชอบมาก คำนี้คือบะเต็งค่ะบะเต็ง อืม มีความมันๆเค็มๆหวานๆอ่ะสามรสอร่อยมาก มาหมูกรอบ ไอตอนถ่ายรูปหมูกรอบเนี่ยนะคะบอกตรงเลยนะคะ ดีนะที่ใส่แมสไว้ <laughs> ไม่งั้นอะไรต่ออะไรได้แบบว่า กระเด็นกระจายละ อืม กรอบแม้ว่าจะอยู่ในน้ำซุปนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้ใส่หมกมาในข้าวอ่ะจริงๆคุณเจี๊ยบเขาบอกว่าน้ำจิ้มเนี่ยมันผสมกันได้หมดเลยนะถ้าเอาอันนี้ผสมอันนี้มันก็ได้อีกรสชาติหนึ่งเขาไม่มีซีฟู้ดให้นะคะ อืม เหมือนกินโต๊ะจีนเลยกระเพาะหมูค่ะ โอเค อืม นิ่มๆเปื่อยๆดีว่ะซี่โครงกระดูกหมูเนี่ยค่ะต้นตำรับของเขาเลยนะเขากำเนิดมาจากไอ้ตัวนี้แหละค่ะสับเลยนะคะ อืม อืมโคตรร่อน ร้อนเดี๋ยวเรามาเฉาะไข่แดงกันดีกว่า อืม คิดว่าถ้าจิ้มกับไอ้น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวน่าจะ work มากเลยอ่ะ
มันไม่เค็มเหรอก้อย
ไข่แดงไม่เค็มมันจะมันๆไข่แดงมันจะไม่เค็มนะคะมันจะมันๆเราอยากจะลองจิ้มกับเต้าเจี้ยวดูที่เป็นเต้าเจี้ยวที่เขาจะมีพริกแบบปนๆมานิดนึงนะ อืม โหน้ำจิ้มอร่อยว่ะ ร้อนนะคะระวัง อืม น้ำจิ้มเขาเป็นแบบหอมกลิ่นเต้าเจี้ยวเปรี้ยวๆเผ็ดๆเดี๋ยวมาลองไข่แดง ไข่เค็มกัน หุย เครื่องแบบหนักหน่วงมากเลยอ่ะสุดยอด อืม เอากระเพาะหมูจิ้มกับพริกน้ำส้มดีกว่าหูไข่เยี่ยวม้าอร่อยว่ะ เดี๋ยวจะกินไข่เยี่ยวม้าให้หมดเลย ดูดิดูดิ อืม นี่เลยหมูกรอบที่เขาบอกว่าหมูกรอบแบบ ไร้ความแบบมันเนี่ย สวบสวบ อืมฟันไม่แตกแต่อร่อย แล้วก็ไม่เหนียว กินเล่นได้ โอ้ย น้องหน้าตาไม่สวย แต่น้องเด็ดถึงใจ อืม อือหือ ได้ยินเสียงเอี๊ยดในหูเลยค่ะ ให้คำจำกัดความแบบง่ายๆเลยแต่โบราณนิดๆนะคะเราว่านะ อร่อยเหาะอะค่ะคือกินแล้วแบบมันมีความรู้สึกว่าสนุกแล้วก็ตื่นเต้นตอนกินข้าวต้มชามนี้นะคะเพราะว่ามันมีถึงห้าสหายอะและอีกอย่างหนึ่งนะเขามีน้ำจิ้มให้สามอย่างอะเราเลือกผสม mix and match กันได้มันก็จะได้รสชาติที่แตกต่างกันไปนะคะไอ้ข้าวต้มห้าสหายเนี่ยดูเหมือนเหมือนจะทำเองกินที่บ้านน่ะง่ายๆนะแต่เราว่าโหพอฟังขั้นตอนที่เขาพูดแล้วอะ โอ้มากินเถอะค่ะเราว่าอันเนี้ยคุ้มกว่าคือเรารู้สึกว่าแบบวัตถุดิบก็ใช่รสชาติก็ใช่ปริมาณก็ใช่จบครบร้านเนี้ยเหมาะมากเลยค่ะคุณมาช่วงเย็นๆนะแล้วคุณอยากชาร์จพลังอะค่ะมันใช่เลยอะค่ะชอบมากค่ะ ว่าจะหาอะไรเบาๆกินแบบว่าสบายๆท้องสุดท้ายแบบโอ้โห น่ากินซะทุกอย่างเลยค่ะอย่าให้พูดนะนี่หิ้วกลับบ้านไปฝากน้องไอเดียลูกสาวอีกช่วงนี้อ่านหนังสือสอบหนักอะค่ะก็ถ้าใครอยากมากินร้านนี้นะคะเราคิดว่ามันเป็นอาหารง่ายๆธรรมดาเนี่ยแหละค่ะมากินเถอะแต่เขามีความพิเศษของเขาอยู่นะคะต้องมาลองด้วยตัวเองแล้วก็ถ้าใครเอารถมาเนี่ยจอดได้เลยด้านหลังเราเนี่ยนะคะแล้วเดินไปนิดเดียวเองค่ะเดี๋ยวเราจะทิ้งพิกัดแล้วก็รายละเอียดต่างๆไว้ที่ใต้คลิปแล้วก็ในคอมเมนต์บนสุดนะคะก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามสั่นกระดิ่งให้กันด้วยนะคะแล้วก็ติดตาม Facebook ด้วยค่ะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะไปก่อนนะมืดแล้วบ๊ายบาย